รู้หรือไม่ ชื่อของจังหวัดชลบุรีมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่คิด และเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์อันยาวนาน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิรูปการปกครองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาล และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เรียกเมืองบางปลาสร้อยว่าเมืองชลบุรี คำว่าชนมาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าน้ำ และบุรีแปลว่าเมือง รวมกันเป็นเมืองแห่งน้ำสะท้อนลักษณะภูมิประเทศที่มีพื้นที่ติดทะเล และมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ก่อนหน้านั้น พื้นที่แถบนี้มีชื่อเรียกว่าบางปลาสร้อยตามชื่อหมู่บ้านสำคัญ แต่เมื่อยกฐานะขึ้นเป็นเมือง จึงได้รับพระราชทานนามใหม่ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำในท้องถิ่น จากพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ ห้า ทำให้เกิดชื่อชลบุรีที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ